ท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมและมอบนโยบายในวันนี้ ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญซึ่งมีผลกระทบและเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ รัฐบาลจึงได้กำหนดให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ โดยนายกรัฐมนตรีได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กำหนดยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดและจัดตั้งศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติเป็นองค์กรอำนวยการระดับชาติโดยมีกลยุทธ์การดำเนินงานคือเจ็ดแผนสี่ปรับสามหลักหกเร่งเพื่อให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยึดเป็นหลักในการขับเคลื่อนงานยาเสพติดและได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบแผนงานที่สามแผนการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา โดยเป้าหมายและตัวชี้วัดการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในสถานศึกษากำหนดให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกร้อยละห้าสิบของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทั้งประเทศเป็นกลุ่มเป้าหมายเยาวชนก่อนวัยเสี่ยงลำดับแรกสุดที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติดซึ่งแนวทางการปฏิบัติเน้นให้สถานศึกษา ให้ความสำคัญในการเปิดโอกาสให้ครูพักครูตำรวจแจเข้าสอนในสถานศึกษา สอง การป้องกันเฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา กำหนดสถานศึกษาในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา ระดับอาชีวศึกษา สถานศึกษาเอกชน สถาบันอุดมศึกษา เป็นเป้าหมายการป้องกันเฝ้าระวังยาเสพติดและลดปัญหาเสี่ยง ซึ่งแนวทางการปฏิบัติเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียนกลุ่มเสพกลุ่มเสี่ยง โดยให้สถานศึกษาสำรวจและค้นหานักเรียนกลุ่มเสพกลุ่มเสี่ยงเพื่อจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตลอดจนกิจกรรมเพื่อการป้องกันและพัฒนากลไกการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาเช่นโครงการ To Be Number One ศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น โครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โครงการเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำสถานศึกษา และศูนย์เครือข่ายเจ้าพนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนเป็นต้น สาม การสกัดภัยเสี่ยงรอบสถานศึกษา โดยให้สถานศึกษาทุกสถานศึกษาประเมินและชี้เป้าปัจจัยเสี่ยงและจุดเสี่ยงโดยรอบสถานศึกษา และให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่งที่ได้รับมอบหมายในฐานะกรรมการและเลขานุการร่วมของคณะกรรมการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด จังหวัด หรือสพสจังหวัดนะคะนำเสนอข้อมูลในภาพรวมเสนอต่อคณะกรรมการสพสจังหวัดเพื่อร่วมกันดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหา ดังนั้นเพื่อเป็นการชี้แจงทำความเข้าใจ ในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาให้แก่ผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสองจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนซึ่งเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในพื้นที่ของกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันตลอดระยะเวลาที่กำหนดบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสองเปิดการประชุมชี้แจงการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและมอบนโยบายการดำเนินงานให้แก่ผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับผู้อำนวยการส่งเสริมการจัดการศึกษาท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนที่เคารพรักทุกท่านและก็เพื่อนครูบาอาจารย์ ที่ มีจิต อาสาศรัทธาความเป็นครู ของเรา วันนี้ท่านผู้อำนวยการในพื้นที่การศึกษาศึกษาสังเกตสอง ราชการจึงมอบหมายให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่แทนมาเป็นพิธีเปิดในการประชุมชี้แจงนโยบายเกี่ยวกับ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาซึ่งเป็นนโยบาย ของรัฐบาล กับตลอดเวลาที่เรา ดำเนิน งานโครงการนี้มาตลอด ในสถานศึกษา เราเนี่ย ได้ ทำนโยบายที่แจงเป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรไปให้ท่านดำเนินการ ซึ่ง ในระยะปีสองปี ผ่านมา ก็ ในสถานศึกษาก็มีปัญหาในเรื่องต่างๆมากมาย วันนี้อาจจะช้าไปนิดหนึ่งเพราะว่า เราต้องใช้ สถานที่ของ โรงเรียนโรงเรียนสารคามอุดมวิทยาเป็นสถานที่ในการประชุมอบรมเพราะว่าเรามีสถานที่ที่เหมาะสมและก็สะดวกสบาย พอดีวันนี้ก็มีกิจกรรมหน้า หน้าเสาธงสามโมงสองโมงที่สามโมงมารออยู่เออ